สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC อันเป็นที่รักยิ่งของช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับก็ คลิปนี้ จะมา แนะนำวิธีการกินเพชรสังฆาตนะครับสำหรับท่านที่เป็น โรคริดสีดวงทวารนะครับก็ แอดก็เคยเป็นเนาะก็ใช้ตัวนี้ครับเพชรสังฆาต เป็นตัวช่วยนะกิน นะครับก็ บรรเทาอาการเนาะ ก็สรรพคุณเขามีมากมายนะครับหลากหลายก็คงจะไม่พูดถึงนะครับก็ลองดูในเว็บไซต์นะเขาจะมีหลายหลายเพจเขาเขียนมาอยู่ นี่ก็เป็นลักษณะ ยอดของเพชรสังฆาตนะครับที่ผมตัดมานะครับ ก็การกินก็ เคยทำคลิปไปแล้วนะครับเคยทำคลิปตอนนั้นคือใช้กล้วยนะครับ ใช้กล้วยนี่ผมลองกินดูแล้วนะครับมันไม่ถนัดนะเนาะก็แล้วแต่คนชอบนะครับ กล้วยมันจะ เวลากลืนเนี่ยมันจะลื่นๆในคอนะครับทำให้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็น มะขามเปียกนะครับเนี่ยมะขามเปียก นะครับ วันนี้ก็เลยจะมา บอกวิธีการกิน ห่อด้วยมะขามเปียกนะ ก็ เพชรสังฆาตเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกิน เพียวๆได้นะกินสดๆเลยเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่า มันในป้องของเขาเนี่ย มันจะมีคล้ายๆน้ำหนามเล็กๆนะแล้วกลืนแล้วทำให้เราคันคอนะครับ ก็เลยจะต้องหาอะไรห่อหุ้มนะครับบางคนก็ใช้กล้วยนะ ผมก็จะใช้มะขามเปียกนะครับคลิปนี้โอเคไปชมกันเลยครับ ก็วิธีการกินนะครับเราก็ตัดเพชรสังฆาตมานะครับ ตัดเพชรสังฆาตมาข้อหนึ่งนะครับผมจะกิน เนี่ยข้อประมาณนี้นะครับ ข้อเล็กข้อใหญ่ก็แล้วแต่ที่เราตัดมาเนาะ ถ้า อยู่โคนๆก็จะใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้อยู่ไปปลายแล้วนะครับก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผมก็จะกินเนี่ย ข้อหนึ่งอย่างนี้นะครับวิธีการกินนะครับผมก็เดี๋ยวเอานี้ลบก่อนนะครับ ก็ ตัดมานะครับแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เอานี่ครับ เหลี่ยมของเขาเนี่ยออกนะฮะ ใช้มีดกรีดเหลี่ยมของเขาออก ลักษณะนี้ นะครับ ก็เสร็จแล้วเราก็หั่น เป็นท่อนๆลักษณะนี้ ก็แล้วแต่ คน กินนะครับว่า สั้นยาวขนาดไหนนะครับ ผมไม่ถนัดยาวๆนะเพราะว่าเวลากลืนแล้วมันค่อนข้างจะยากนะครับผมก็ ใช้ท่อนประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ห่ออย่างนี้เลยนะครับ ห่อให้มิดนะอย่าให้เพชรสังฆาตโผล่ออกมานะครับ มันจะทำให้เราคันคอการเลือกลืมบอกไปนะครับการเลือกมะขามเปียกนะครับก็ เอาที่เขาแกะเมล็ดแล้วนะมีขายอยู่ผมซื้อมาตามห้าง นะ มันแกะเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเราไม่ต้องมานั่งแกะอีกทีหนึ่งเนาะ ห่อให้มิดนะครับ นี่โผล่ไม่ได้นะครับ อันนี้ เล็กใหญ่เนี่ย เอาที่ คนกินนะครับว่า เล็กขนาดไหนใหญ่ขนาดไหนว่ากินแล้วกลืนได้สะดวกนะครับ เพราะฉะนั้นประมาณนี้ผมกำลังกลืนได้นะเพราะว่าผมกินมา หลายครั้งแล้วนะครับ ลักษณะนี้กลืนได้อยู่ ใช้มือ เปล่านะ ทำ กินเองเนาะ <laughs> ก็ง่ายๆนะครับ ขี้เกียจห่อหลาย เม็ดนะครับเราก็ใส่สัก2อันก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับเราหั่นป้อง ยาว ป้องสั้นเนาะ และ ท่อนยาวสั้นๆเนาะแล้วแต่เรา ตัวนี้โผล่ก็ไม่ได้นะ โผล่แล้วก็เพิ่มมะขามเข้าไป เนี่ยลักษณะนี้ ปั๊บ อะไรสองท่อนนี้พอดี ก็ใส่สองท่อนเลย ปั้นให้กลมๆนะ ให้เราทานได้ง่ายๆนะครับ เวลากลืนเนี่ยมันจะไม่รู้สึกว่าติดคอเนาะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับก็ กินเช้า กินเย็นนะครับ อย่างละท่อนนะ อย่างละปล้องนะเขาเรียกเป็นปล้องเนาะ อย่างละปล้องนะเช้าปล้องเย็นปล้องนะครับก็ กิน ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ สัปดาห์หนึ่งแล้วก็เว้นสักสัปดาห์นะครับ แล้วก็มากินใหม่นะครับ จนกว่าอาการของริดสีดวงทวารจะบรรเทาหรือดีขึ้นเนาะ ก็ผมกินก็ใช้ระยะเวลาประมาณ1 เดือน นะครับ1 เดือนก็ หายอักเสบนะครับ ไม่อักเสบแล้วก็ ที่เป็นปูดออกมาเนี่ยนะครับ มันก็ค่อยๆยุบลงไปเนาะ โอเค วันนี้ก็คงไม่กินให้ดูนะครับ มาปั้น ห่อด้วยมะขามเปียกให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ทางช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ